สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องข่าวคนลูกทุ่งนะคะก็จะมา
สวัสดีครับ
ได้รับเกียรติจากพี่ภาคภูมินะคะเพชรพังงาอยากสัมภาษณ์เกี่ยวกับธุรกิจตอนนี้หรือว่ามี
ครับ
ได้ข่าวว่ามีทำวงดนตรีหรือว่ามีอะไรเคลื่อนไหวคะตอนนี้
ตอนนี้พี่ภาคภูมิก็ได้สร้างนักร้อง หลายคนนะครับตั้งแต่พลอยสีฟ้า อัศวินสีทองจันทาธีรวรรณพจมานพิมพ์จันทร์
ค่ะ
วิชานรุธนบุรีแล้วก็นักร้องอีกมากมายครับที่อยู่ในเครือข่ายนะครับก็มาร่วมร้องเพลงซึ่งเอาเพลงเก่าๆที่
อืม
ดีๆมีความหมายมาขับขานใหม่
ค่ะ
อย่างเพลงของครู สุชาติเทียนทอง ครูติลกมลเนียม ครูไพบูลย์บุตรขันก็นำมาขัดขันดนตรีใหม่ออแลนโดติทิวาก็จะสร้างงานนี้ให้กับพี่น้องแฟนคลับที่ชอบเพลงลูกทุ่งอันดับเพลงเก่ามาร้องกับขันมาเกือบร้อยเพลง
ค่ะ
แล้วก็พี่ผมเองก็จะสร้างงานวงดนตรี
ค่ะ
เป็นของตัวเองโดยทีมงานของพวกเราจะมีดนตรีวงลำวงย้อนยุค ทุกจังหวะมีกินลำวงสามชาติตะลุงมีหมดเลยทุกคนจะร้องคนละห้าเพลงสิบเพลงรวมกันมีสเต็ปการร้องก็ทำการวงประชุมมาที่สิบสองมีงานเข้ามาสองสองงานแล้วรับงานแล้วแน่นอนเลย
ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ใหญ่มากนะคะยังไงก็อยากจะฟังสักท่อนหนึ่งให้เป็น
ครับ ทำเพื่อ อ๋อเพลงใช่ไหมเพลงเพลงมันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอย่างเพลงเก่าของครู รพินอุทัยหรือคุณสุชาติเทียนทอง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งร้องคู่กับอัศวินสีทองนะครับอ่าบทเพลงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจ้างไม่รัก
ค่ะ
จ้างพี่ก็ไม่รักโอ้ยจ้างแล้วพี่ก็ไม่จ้อง ต่อให้จ้างเป็นเงินกองกองดนตรีใหม่นะฮะ
ค่ะ
ก็เร็วๆนี้อัศวินสีทองลงคู่กับภาพของเพชรพังงาอย่างพลอยสีฟ้าก็ฝนตกฟ้าร้องก็
อืม
เพิ่งออกสู่ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็มียิ่งลักษณ์สลักใจคนหนึ่ง
อ๋อ
ทีมงานยิ่งลักษณ์สลักใจซึ่งเป็นตัวแทนยอดรัก
ค่ะค่ะ
ก็เราเพลงยอดรักล้วนๆพี่เอามาร้องคู่ด้วย
ค่ะ
อยู่กรุงเทพมันกระจอกกลับบ้านนอกเธอเธอยิ่งลักษณ์อย่าไปหลงเพอหลงละเมอเมืองกรุงเอามาขับขันใหม่อย่างออกฟออ้ออ้อคัมภีร์คัมภีร์คัมภีร์นครปฐม คำคัมภีร์อะไรนะเดี๋ยวนะคัมภีร์ศรีนครปฐม เรารักกันเฮออยู่ด้วยกันสองคนพี่ร้อง
ค่ะ
เพราะความจนต่างดิ้นรนงานงานเธอได้งานเอามาร้องใหม่
ค่ะ
ดนตรีใหม่ร้องคนละท่อนหมดเลยเอาเพลงเก่าที่มีความหมายคนต้องร้องเก่าในอดีตที่ทำไว้แล้วเราก็มาขับขานใหม่ดนตรีใหม่เพื่อสร้างสีสันให้กับ
ค่ะ
ชาวลูกทุ่งเด็กรุ่นหลังเยาวชนได้ชมกันนะครับนี่คือ
โอเคค่ะ ยังไงถ้ามีโอกาสถ้าพี่ภาคภูมิว่าง
ครับ
พวกหนูรายการ
พี่เล่
รายการอีสีสีแซบอีแอฟสีมวลขออนุญาตไปทำรายการที่บ้านพี่
อ่ะ ได้เลยครับยินดีครับได้เลยครับบ้านยินดีมากนะขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาชมรายการของน้องเต้ยห้องข่าวศรีสุรา
ได้เลยนะคะ ค่ะ
น้องสีน้องสีน้องเต้ยนะครับเออดีมากเลย
น้องเต้ย ห้องข่าวคนลูกทุ่งค่ะ
ช่วยกัน ช่วยกันสืบสานช่วยกันแชร์กดต่อเป็นเป็นที่ลืมไม่ได้ของเราก็ต้องกดกดกดแชร์กันต่อใน Facebook เฟซไลฟ์หรือ ไลน์ นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญของชาวลูกทุ่งและนักข่าวนะขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ